รูมไทยแลนด์นำสื่อมวลชนร่วมพิสูจน์ความแรง แกร่ง เท่ กองทัพบาจาจครบทุกรุ่น 3 วัน 3 เส้นทาง หลังจากการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของรถจักรยานยนต์บาจาจครบทุกรุ่นในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานั้น ปรากฏว่าได้ผลตอบรับที่ดีทั้งจากสื่อมวลชนและผู้บริโภค ต่างให้ความสนใจอย่างมากมาย เพื่อเป็นการสานต่อเสียงขานรับที่ดีนั้น ทางรูมไทยแลนด์ซึ่งเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถจักรยานยนต์สัญชาติอินเดียรายนี้ จึงได้จัดกิจกรรมทดสอบขับขี่ อันเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยทำให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคได้พิจารณาตัดสินใจเลือกซื้อได้ง่ายขึ้น กิจกรรมในครั้งนี้ทางวูมไทยแลนด์จึงได้นำสื่อมวลชนสายยานยนต์ออกเดินทาง ร่วมทดสอบสมรรถนะ และสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ รถจักรยานยนต์บาจาจครบทุกรุ่น ในทุกสภาพถนน 3 วัน 3 เส้นทาง เริ่มจากกาญจนบุรี ระยอง และจบทริปสุดท้ายที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา โดยในการทดสอบครั้งนี้สื่อมวลชนได้สัมผัสถึงเทคโนโลยีของรถจักรยานยนต์บาจาจรวมถึงสมรรถนะที่ทรงพลังของเครื่องยนต์ที่ให้อำนาจในการควบคุมให้กับผู้ขับขี่ทำให้ทุกเส้นทางการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางโค้ง คดเคี้ยว หรือในสถานการณ์ที่ต้องการอัตราเร่ง เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย สนุกสนาน และมีความปลอดภัย คอนเซปต์ในการทดสอบขับขี่ของรถจักรยานยนต์บาจาจคือแรง แกร่ง เท่ ซึ่งมีรถให้สื่อมวลชนได้ร่วมทดสอบสมรรถนะทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกัน คือ Pulsar NS 160 Pulsar NS 200 Pulsar RS 200 และ Domina 400 โดยเลือกเส้นทางที่แตกต่างถึง 3 เส้นทางใน 3 วัน แต่ละวันนั้นจะเดินทางทดสอบขับขี่ในสถานที่ที่ต่างกันไป วันแรกเริ่มจากกรุงเทพ กาญจนบุรี กรุงเทพ วันที่ 2 เริ่มจากกรุงเทพ ระยอง กรุงเทพ วันที่ 3 เริ่มจากกรุงเทพ เขาใหญ่ กรุงเทพ ระยะทางรวมทั้งหมดมากกว่า 1,300 กิโลเมตร โดยกำหนดเส้นทางให้มีความหลากหลายในแต่ละวัน เผชิญทุกสภาพถนน เพื่อทดสอบรายละเอียดต่างๆ เริ่มจากสำนักงานใหญ่ที่แฟลกชิพลาดพร้าวซอย 122 ซึ่งช่วงนี้ทุกคนจะได้มีโอกาสสำรวจรายละเอียดของตัวรถ ทั้งในส่วนของการออกแบบรถในส่วนต่างๆ ที่ผสมผสานความหรูหรา โฉบเฉี่ยว สปอร์ต และความเรียบง่ายไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัวทำให้พร้อมที่จะโจนทะยานไปข้างหน้าทันที เมื่อมีโอกาสได้เปิดคันเร่ง จากนั้นจะใช้เส้นทางผ่านถนนช่วงนี้มีพื้นที่โล่งๆ ให้ทดสอบการตอบสนองของเครื่องยนต์ ทั้งในเรื่องของการทำความเร็ว อัตราเร่ง การเร่งแซง ระบบเกียร์ รวมถึงความคล่องตัว เมื่อมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนเลนไปมาในบางสถานการณ์ การขับขี่ในรูปแบบนี้ต้องอาศัยความพร้อมหลายอย่างของตัวรถ ทั้งอัตราการเร่งที่ดี ช่วงล่างที่ยึดเกาะถนน ถ่ายทอดสภาพถนนและสถานการณ์ต่างๆ มายังผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดี รถทุกรุ่นจะผ่านเส้นทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนที่มีสภาพการจราจรที่แออัด ถนนทางตรง ถนนโค้ง หรือสภาพถนนขรุขระ ความคล่องตัวและสมรรถนะของเครื่องยนต์ของรถจักรยานยนต์บาจาจทุกรุ่นทำให้ไม่มีใครรู้สึกเครียดแต่อย่างใด ในทางกลับกันให้ความรู้สึกสนุกสนานเข้ามาแทน และที่สำคัญคือ สามารถเดินทางไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยและตรงเวลา ตลอดการเดินทางไปกลับของทริปนี้ สื่อมวลชนได้สัมผัสถึงความโดดเด่นของเทคโนโลยีขุมพลังของเครื่องยนต์บาจาจที่ทรงประสิทธิภาพ ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยมทำให้การเดินทางตลอดทั้งวัน มีแต่ความเพลิดเพลินสนุกสนาน และประจักษ์ได้ว่า รถจักรยานยนต์บาจาจที่อัดแน่นไปด้วยความแรงอารมณ์สปอร์ต รวมถึงคุณสมบัติเด่นอื่น ๆ ในทุกๆ รุ่นนั้น สามารถสร้างประสบการณ์การขับขี่ใหม่ ๆ ให้กับสื่อมวลชนทั้งหมด ที่ร่วมเดินทางทดสอบในครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นเอง